สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ วันนี้ลุงเด่นมีเมนูมานำเสนอครับ ไม่รู้เป็นอะไรวันสองวันนะครับลุงเด่นอยากกิน ต้มปลาช่อนนะครับ ก็เลยไปตลาดนะครับมันเป็นปลาช่อนนานะครับ นี่ปลาติดเบ็ดครับ ดูลักษณะเอา มันโดนเบ็ดมาครับ ครับ ถ้า ซื้อไปเราต้อง ผ่าท้องเราเอาเบ็ดออกก่อนนะครับ ก็เมนูนี้อยากกินแบบต้ม แกงส้มนะครับ แกงส้มปลาลินครับเดี๋ยวจึงขึ้นนาเลมาทำตอนเย็นนะครับ ผมก็ไปเตรียมวัตถุดิบเตรียมของไว้ก่อน ต้มซดน้ำมันร้อนแล้วก็ตำน้ำพริก ตำแจ่วดูอย่างกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับมันจะอร่อยมาเลยเป็นกับข้าวตอนเย็นนะครับนี่ครับก็เดี๋ยว ทุบแล้วก็เป็นคอเก็ต หั่นมาเป็นชิ้นๆไว้รอเลยนะครับ เลยมาจัดการนะครับ
มีตัวเลขเนาะ
แต่ว่าระวังเบ็ดเนยระวังนะ โอ้ปลาไข่ด้วย
สไลด์มันหอม
ชอบไข่ครับ พุงปลาช่อนนะเวลาต้มนะ
เบ็ด
นี่เหรอเอามาพอละ
ลองเขารหัสเบิ่งก็ขึ้นอยู่เลย
นี่ปลาช่อนนาได้ครับ
เขาปั๊บก็ขึ้นปั๊บเลย
แล้วตัวรหัสมันขึ้นปั๊บเนาะเพราะว่ามันสัญญา
มันลื่นเม็ดเลยเนาะ ครับนี่ครับ
ว่าประมาณ50เมตรไปอยู่
คือเป็นปลาช่อนนาจริงใส่เบ็ดได้มานะครับ
แต่ล็อกไว้มันสิบ่ไปไส
ถ้าบันทึกไว้มันอยู่ในเชียง
ปลาโตไข่มานะ
กลับมา2 ปีกลับมาขึ้น
โอ้โห ไข่กับพุงปลาช่อนครับ
รหัสตัวอยู่สุพรรณอยู่ด่านช้างก็ยัง
สมอยากกินอยู่นี่
แต่ว่ามันสิบอกว่า
มันอย่ามาไข่นะเนี่ยนะเลย
เข้าไปมันสิ
ไข่ทุกยามฝีปลานานี่
ขึ้นปั๊บแต่ถ้าอยู่ในพื้นที่มันน่ะ
ยามใดก็ยามบ่มีเลือกยาม
ปั๊บก็ไปปั๊บเลย
รหัสไฟฟ้าขึ้นบ่เป็นหน้าจอถ้าอยู่ในพื้นที่มัน
ปลา ทุกวัน
ผมเห็นว่าคันเขามันยังอยู่
มันต้องหั่นขาดหั่นเป็นตัวเลยนะ
ระบบในโรงงานมันง่ายเป็นมีตู้บล็อกอยู่แล้วเนาะ ไปขีบออกปั๊บปั๊บ ปั๊บ
เป็นหั่นตบเป็นก๊กตั้งหลังนะผมก๊กตั้งหน้า
เพิ่นก็ฮู้แล้ว ไล่เอาบัดนี้
นี่ปลาช่อนนา
เริ่มจาก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะถ่ายดูกัน
อยู่นั่น
เดี๋ยวถ่ายรูปกันเอามากัน
ไล่ปั๊บ ก็ว่าอีโมงดอก
โอ้อะครับ
มันจะมี เป็นเชียง
เขาก็บอกให้ไปรถเอา
สุดยอดเลยครับ ขนาดมีดบอกใครคมนะ เดี๋ยวเวลาเขาต้มไปซุกเองมันก็จะขาดเองเนาะ เดี๋ยวระวังเบ็ดแล้วกัน ปลาสดๆเราต้มใหม่ๆปลาน้ำนะครับน้ำซุปมัน สุดยอด
จะถูกนะ ไล่
ตัวนี้มีใครเนาะ
เลือดไล่ลงมัน
ผูมัน
อ๋อตัว
จะได้ถ่ายคลิปลงผม
เป็นตัวผู้
นี่
ดีหมอออกครับวะ
บ่ออกละ
แนวนี่จังจัง
มีกับเบน
ไม่มีเบ็ด
ตัวนี้ไม่มี แสดงว่า มันไม่ได้ลืดเบ็ด
ทำไม่เท่า
มันอยู่
มันอยู่ติดพุงปากเนาะ
ปลากระบอกเด้อ
เวลาไปซื้อมีวิธีหู้ก็ว่าตัวไหนตัวแม่นี่มีใครนี่ หู้เนาะ
บ่ฮู้ดอกปลาบ่คือปลา ในปลาหยังแต่ปลาในว่าจะว่า
ถ้าเป็นปลาไหนผมก็พออย่างนี้คือมันกล้าบีบ คือมันกล้าบีบพอเลย บีบท้องอ่ะเดี๋ยวไข่มันปุ่งมาปึ๊บ
ท่วงมันนั่นแหละ ตัวใดท่วงตัวนี้ เป็นแดง
ตัวนี้มันต้องตั้มหัวเนาะ
สับว่า
ไอ้ที่ผสมบ่นี่
แล้วแต่
นะ
ถ้าเป็นพวกปลาหนังสังเกตเป็นง่ายอยู่มีใครมีถ้าเป็นปลาเ
ผสมบ่
ผสมเดี๋ยวเอาจักหนึ่งท่านเดี๋ยวเอาตอนนี้เดี๋ยวเพราะว่าตามันยังเก็บตาอยู่
ก็ดมันจัง
ผสมนี่ให้กินง่าย
เดี๋ยวเบ็ดก่อนพิสูจน์เบ็ดอีกครั้ง
พิสูจน์อีกครั้งหนึ่งดูดปื๊ดออกไป ส่วนเด็ดลำของ ปลาช่อนนี่ก็คือหัวกับพุงมันนะครับ โอเคครับนี่ครับ สดๆเลยต้มกับเป็นกับข้าวตอนเย็นนี่นะครับ
โอ้ปลาก็ยังมีใครย่ำนี่มันย่ำเห็นบ่
นี่
เนาะ
ย่ามนี่แล้ว
ช่อนหน้านี่มันน่าจะมีใคร
คนดีหลากหลายได้เนี่ย คนดีๆหลากหลาหลากหลาก็มีใครย่ำในปลาคอนี่
กลุ่มใหญ่บ้านเฮานี่แล้ว
ครับ
เขาไม่รู้จักกินกัน
ครับ บรรยากาศเย็นๆนะครับใส่คาเลยคาออน ถ้าอย่างผมชอบนะผมกินตัวเลยนะคาออนเนี่ยใส่ต้มปลาเนี่ยใส่ต้มไก่เนี่ย
ไม่กิน ยำกินแล้วนะ
กินตัวเลยครับ
ตำใส่แก้วบางแล้วล่ำนั่นนะ เอาตำหุงแล้วตำใส่แก้ว
คาออน ไม่ได้ซื้อนะครับนะมาจากสวนอะไร ตะไคร่กันหลังบ้านนะครับ วันนี้ต้มใส่ นี่ก็ ส้มปล่อยเหมือนเดิม จริงๆต้องส้มปล่อยทางอีสานมีก่อนมีบ่
มีแล้วเนาะ
นี่กับต้นเรามาจากอีสานเหมือนกัน
แต่ทางใต้มีเนาะ ผมไป ทางใต้มันมีเหรอ
ก็มีแล้วแต่ไม่รู้จักกิน
ภาคกลางครับภาคกลางมีบ่
กลาง
ภาคกลางก็มีเป็นบางที่แล้วที่ไหนมันเป็นเนินเป็นดอยก็จะมีแต่ว่าที่เป็น
กลางครับ
ทำเลลุ่มๆใครบ่มีหรอก
เราอยุธยานี่อยู่
อย่างแถว แถวชัยนาทอยุธยาอ่างทองบ่มีหรอกมีแถว
ขาอ่อนครับ
แถวสระบุรีลพบุรีมี
ข่าตะไคร้มันต้องอั้นใส่เยอะๆหอมดี
สมุนไพร
สมุนไพรบ้านเฮาครับ
มันเฮาบ้าน
เดี๋ยวตอนเย็นนี้ ย้ายมากำลังนึกอุ่นข้าวเย็นแล้วเดี๋ยวผมจะตำถั่วด้วยนะครับ ตำถั่วแล้วก็ บรรยากาศบ้านเฮาครับตำถั่วต้มปลาโอ้โหอร่อย หัวหมูก็มีนะครับ หัวหมูไว้เจ้าวันก่อนมันยังเหลือ นี่น้ำจิ้ม กินกับน้ำจิ้มปลาหนึ่งวันก้อนนะครับ จะมี
เออ นี่ก่อยห้องโอ้ยน้องเรียกโอ้ยบอก
บะไก่บะไก่เล็กวันนี้
ซื้อ 0220บอกเห็นบอกว่าบอกใหญ่
สองตัวเนี่ยวะนี่
33
สามสามเดียว
เด็กเจ้ามือเด็กเจ้ามือด้วยนั่นเรียกมันเจ้ามือด้วย
ก็เล่นสามไม่ได้ มันนั่ง
ครับเดือดเต็มตีแล้วใส่นี่เลยเนาะเลยเนาะ
ครับไอ้สมปอยนี่ใส่เลย
นาเล็กหนังๆนี่ครับ คา อ่อน
แล้วไปให้กินหอม
รากผักชี
ปล่อย
ตะไคร้ครับ
ใส่
เต็มที่ใส่ปาก
หอม หอมตะไคร้หอมคาอ่อนนะครับ
อันนี้ก็ใส่เลยตัวก้อย
ใส่เลยกัน
ปล่อยใส่เลยใส่เป็นมัดเลยไม่ต้องแกะ
ใส่เอาเลยเป็น
เจ๊ก่อน
ใส่เป็นมัดเลยยังยำจะออก
มัดเป็นมัดเลยเป็นมัดเป็นปุ๊บเลย
แกะออกอยู่
ยำมันจะออกจะ
ส้มปล่อยครับมัน
ตัก
ออกจะ
เป็นผัก
มันจัง
ออกเป็นมัดเลย
มันจะคือความเปรี้ยวนะครับเปรี้ยวแบบพอดีเปรี้ยวหวานๆนะครับ
เปรี้ยวธรรมชาติ
ต้มแบบบ้านๆเลย
เปรี้ยวสมุนไพรธรรมชาติ
ก็ปรุงรสเลยบัดนี้
ปรุงเลยอ่ะ
ใส่เกลือใส่ผงชูรสไปเลยใส่
เกลือ เกลือเลย
แต่ว่าเกลือเป็นหลักเนาะ
เน้นเกลือเป็นหลักเลยเน้นเกลือเป็นหลักบ่มี
เกลือ
เกลือป่น
ปลาแดกงานบ่มีปลาแดก
บางบ้านใส่นะ
ตอนโต๊ะ
โอ้ยต้มปลาจะปลาแดกกับข้าวเนาะ
นี่ครับ แต่ว่าเขาไปแล้ว
มันคน
ต้มป่นมันยังมันก็
มันกัดไปคนละอย่าง
ครับ
ล่ำไปคนละอย่างแต่ต้มปน
แล้วผงชูรสกับใส่เลยกะ
ใส่เลยปรุงรสเลย
ผมปรุงรสแล้วครับ
ปรุงรสปรุงแบบกลางๆไว้
แต่ว่าน้ำเดือดแต่ใส่น้ำปลา
ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายหนึ่งช้อนชา
ใส่ เนื้อปลาสุกแล้วก็จัง
อ่ะสองช้อน <laughs>
เป็นหน่อยแล้วบ่ใส่บ่แซ่บเลยเหรอ
พริกก็ใส่เลยเนาะ ใส่พริกหน่อย
ใส่เลยเลย
เนี่ยผมชอบอันนี้คือพริกนี่เก็บจากต้นแล้วมันจะแบบเผ็ดเกินนะครับเราต้มเราไปแล้วปามซุปเขากินได้เลยนะครับ
บวกแกง
เนี่ยบะแก่ขึ้นเนี่ยครับ
ให้ดูแลเดี๋ยว
มันถึงจะอร่อยดี เกลือเป็นหลักนะครับ ปลายังใส่เดี๋ยวเนาะ
น้ำเดือดถ้าน้ำเดือดเนี่ยก็โอเคใส่เลยน้ำเดือด
เดือดแล้วครับนี่
ถามว่าเครื่องปรุงมันออกฤทธิ์ยังค่อยใส่ปลาทีเดียว
รอแป๊บนึงกันเนาะ แต่ว่าไฟโมโหมากนะครับ มันเป็น เนี่ยเวลาทำอาหารต้องใส่ตอนมันเดือดจัดๆโอ้ยครับ
ดับข้าวเลยหามข้นช่วงแรก
ดับคาว นะห้ามกวนแล้วก็ต้องเกลือเป็นหลัก โอ้โหโมโหขนาดใส่ระเบิดเนาะ
ใส่เลย
ครับ สุดท้ายก็คือ ช้อนนี่ครับ ปลาสดๆครับ ปลาติดเบ็ด แล้วก็รอจนมันเดือดอย่าเพิ่งไปค้นนะครับตามหลักมาอันมันก็จะมีกลิ่นคาวแต่ถ้าไฟแห้งก็ สุดยอดละพอสุกมา ตั้งแต่ใส่อย่างก็ผักชีต้นหอมเนาะแล้วก็
อืมด้วยนะ
ผักอีตูหรือว่า
ตู้เส้นที่หลังไก่เก่ามันจะผม
อีตูครับ ปิดแก๊สแล้วก็ใส่เนาะถึงจะได้หอม
นี่แกเราทิมปุ๊ลงโป่งเลย
ครับ หม้อนี่ เท่าไหร่เนี่ยค่าปลาก็150แล้ว
มัน
<laughs> หม้อนี้300ไม่ขายนะกำลังหิวข้าว
ถ้าภัตตาคารอยู่น่านกับคุณเดี๋ยว1,500ไปแล้วถ้าภัตตาคารอยู่น่านริมกกเนี่ยนะ
มันแบบมีกล้าต้มแบบนี้
เออสั่งมีอยู่ ถ้าลูกค้าสั่งอยู่
ปลา อาจจะเป็นปลาแม่โคไปเนาะแต่ว่านี่เป็นปลาช่อนนาครับ
ปลาแม่น้ำโคก ถ้าปลาน้ำโคกปลาบกปลาข้าวไปเนี่ยมอ1,500มอ
ครับ โอ้ต้มแป๊บเดียวครับแก๊สมันแรงก็ สาใจเลยทีนี้เนาะ ครับชิมดูแล้วครับขาดเกลือนิดหน่อยนะครับเอาเกลือเป็นหลักครับ โอ้ โห
เอง ไปกินข้าวไว้ลูกไว้ ไปกินข้าวไว้
สุดยอดแล้วครับ
เอ็นเลย
ต้องไฟมันต้องแบบนี้เนาะเวลาต้มปลาพวกนี้ไฟมันต้องแบบจัดๆแบบนี้นะมัน สยบขาวแล้วก็ซุปแบบนี้เลยเนี่ยพริกพวกนี้ครับคนชอบเผ็ดกับ
เดี๋ยวคุณนะ นี่
ต้มจนสุกนะครับมันก็จะกินได้เลยแหละ
กับเอา เพื่อมาเพียกินกับเอา
แล้วก็ว่าเผ็ดเลยเพราะว่าพริกนี่มันเก็บอยู่ต้นพริกยังมาแก่เถอะ ได้ความหอมของพริกเม็ดพริกครับ ก็อู้ไปกับน้ำลาย
มันสีว่าขึ้นมันต้องมีบักเขือส้ม
ใส่ว่ามีน้ำก็มีเอาวะ
ต้องแต่งหน้า
เดี๋ยวไปเอามะเขือส้มใส่หน่อย ใส่มะเขือเทศลงไปตัว ถ้ามันสุกมาสีหน้ามันสุกมันก็จะได้ดูน่ากินด้วยนะเนาะ ครับ ไฟกำลังโมโหจัด ความลับที่ถูกซ่อน <laughs> ไอ้ไข่ปลาช่อนนะ เรามันเดือดๆครับ
โป๊ะแล้วก็ยกเลย
ครับผมนะครับ ถือว่าสุกแล้วกันเนาะเดี๋ยวเบาไฟนิดนึง เนี่ยใส่แป๊บเดียว
บ้านเนี่ย
ครับ
ไอ้ปลาใส่มาต้ม
คั่วปลา
ไอ้ปลาใส่มาต้มนี่จำ ตัว
แต่ว่าใส่มะเขือเทศจ้าไปหน่อยนึงแต่ว่ากับ โอเคนะครับเดี๋ยวมันสุกมาเขาก็ใส่ผักเลย
ไป โอ้นั่นเลยเอาผักข้าวคอใส่เลย เด็กๆแล้วก็
นะถึงเวลานี่ครับ
ต้มลาวต้มอีสาน ต้องใช้
อืม สูตรนี้กับเหมาะ
อีตู
เคยกินตูครับ ใส่อีกกับพริกแกงแล้วเนาะ
เวลา
เดี๋ยวมันจะหายความหอมนะครับ เราพร้อมนี่ก็จะใส่ผักชีต้นหอมกัน
เวลาลงถ้วยละลาด
ป้าแต่ว่าคนเบาๆนะคนแบบคนกำปากกำถ้าพี่มันเป็นนี่เละหมดนะครับปลา ครับ
คนแห้งกันปลาสุกกัน
ปลามันเละว่าเดี๋ยว
สิ้น
ถ้าลงถ้วยเราก็ต้อง
ครับ เดี๋ยวตักชิมเลยครับ
โรยผักชีต้นหอม
ครับ ถึงเวลาจิ้มอ่ะชิมนะครับ
หอมผักชี
ข้าวเหนียวก็นึ่งมาแบบร้อนๆเลยครับ ไม่ต้องไปเติมผงปรุงรสหรือว่าเติมเนี่ยเติมแต่น้ำเกลือครับผงชูรสเนี่ยนะครับ
นี่อยู่บ้านเมื่อดิ นี่อยู่บ้านเมื่อนี่จริงเขาเรียกน้ำกันไป
นั่งจำศาสตร์นั่นนั่นจริง
เออลงมาไป เขาเรียก นี่มัน
อือหือ เดี๋ยวดูนี่ก็ได้ สดหน้านี้มันจะโล่งคอเลยครับ เดี๋ยวมันให้ผมไปหน่อยนี่ตั้งผมถ้วยเดี๋ยวผมจะ เอาไปเดียวก่อน
แป้ง จัดจากว่ะไออันนึงรอดนึงเป็นไหนวะ
ครับแต่ มันอยู่พูดนี่แหละ
คือ
เออเอาวางบนนั้น ครับ น่ากินขนาด
เอา
ครับโอ้น่ากินขนาดนะครับ สดน้ำมันฮ้อนนะกินลงแล้วนี่ เอามีมันต้องมีเจียวเนาะเจียวพริกป่นเนาะ
เจียวพริกป่น
ครับ
เดี๋ยวเจียว
เดี๋ยวผมจะตำถั่วได้เนี่ย โอ้
อ่า
ยน่ากินครับนะครับหัวหมูก็มีแล้วก็เดี๋ยวมีตำถั่วตัวน้อยนึงแล้วก็ นั่นเองก็จะไปเฮ็ด
เจียวพริกผง
เจียวพริกผง
ไอ้เพลงนี้พร้อมกัน
ครับโรงเรียนไปตำถั่วมาแล้วครับ ตำถั่วนรกแตกเนี่ยเพราะว่าพริกซาวเม็ด <laughs> กินได้ว่ากินแล้วข้าวเหนียวนอนสดปากเลยครับเดี๋ยวนายกินข้าวด้วยกันเลยครับ ไป พร้อมกินนะครับ เอายาฆ่าเชื้อสัก โบ้งเพื่อที่จะ
พอดีไปเจอมาแล้วเอาตั้งมาหลายพอดี
นั่นนี่ก็มีเครื่องขวดด้วยทันทีทุกแบบนี้ อยู่หลังกระถางดอกไม้อยู่ข้างกำแพงเดียวเลย ลุ่มเอาไว้ลุ่มสิขวดมันลุ่มเอา ผมมาตั้งไว้หน้าแค่นี้
โอ้ย
น่ากินก็ต้องกินครับ ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆนะครับ ฮ้อน นั่นเป็นหัวหมูแล้วก็ต้มปลาเดี๋ยวผมจิ้มพอนี้กันโอ้ อยากกินข้าวลำไปกำใหญ่แต่ว่าตำถั่ว ครับ จิ้มตำถั่วกำหนึ่ง น่ากินข้าวก่อนครับ
ว้ายว่าไปมือแรก เมื่อจะคือลองได้มันเนาะ มันเอิ้นมาในหรอกเนาะ มันหาเราไปเนมหมดแล้วก็ใส่มันก็ใส่แล้วมันถามขึ้นมันตอบมาได้บาดนี้
เคยไป เคยไปถมเตะ เคยไปถมเตะ
อ่า ว่าแต่ว่ามันถามขึ้นว่า ไม่บอกว่าอะไรวะ
โอ้แตกๆเลยนะ
เออที่น้องมามาแปลดู
หนักใจมาก
ฟังเทศกินก่อน
ประเภทเราที่มากินมันนั่นนักเราเอาบาด
เจ้าที่ที่ว่าเดี
โอ้
ของแท้นะวิสกิไทยแลนด์เด้
ได้เท่าท่านลงมา
ถ้าอันกินกับซอสไปที่เดือดแซ่บหลายพูดพูดพูดอยู่นั่นแหละ
วันนั้นเอื้อนสมุนแม่นบ่
เอื้อนแล้วเอื้อนแล้ว
ฮะ
มันน้ำมันกินเขา
อืม
จางเกลือป่ะ
ในการหน่วย
มันนี่ก็
เออเอา
เอาเรียกใส่ตัวนี้
ใส่กินกับ
ต้องกินกับเจล
มัน
กินกับเจ้าผู้เดียว
เจลน่าเลยทำมันจะพอดี
ไปต้มไปต้ม
ผู้ใดมักเข้มกินกับเจ้าทำไง
กินกับเจล
ต้มต้มต้ม
ถึง ความร้อนนรกเจอกับไอ้ ความร้อนๆเนี่ย นี่แตกแท้นี่ แล้วมักเป็นสะใจจังซี่ล่ะนี่
ต้มต้ม
ไอ้เฮียพังบึ้มบึ้มมา
มันเป็นเมนูเหล่าแล้วเนาะ มันเป็นอาหารเนาะ
พักเอาที่สวย
ลุงเทียบนะตัวจำตาก็บ่อยาก
ไม่กินน้ำหรอก
เพราะว่า
ตำถั่ว
เนื้อมันบ่คือบ้านเราเลย
น้ำมันเป็นน้ำดำเด้
อืม ข้าม
กิน
เมา
เนี่ยที่คิวเนาะให้สู้กันเนาะ
เนื้อมันคุยเลย
เนี่ยก็เป็นที่กินน้ำมันเนี่ย
เป็นคุยจังได๋ บ่แน่นเด้อ ได้มา
เจียวนั่นเลยสุดยอดเลย
ตัวเป็นกิโลบ่
สีเป็นสีสันแบบเข้มขนาดครับ
อืม
บ่มีไผเฮ็ดให้กิน
เจียว เจียวพริกผงอีสาน
แค่นี้แต่อย่าง
นกเป็ดร้อนบ่ครับอย่างเดียวนี่ นกเป็ดร้อนอยู่บ่หลายเป็นเดียว
งูเหลี่ยม
กินยังไง
หลายอย่าง
เล่าครับ
หรือว่าไป
เอายาเขาเกลือหน่อย
หาไก่กบไก่ ตัว
เนี่ยตัว
เบิดมันแล้วเนี่ย
ก่อนงูเหลี่ยมก่อนนี่
บ่ได้ดอก
เหมือนกัน
เป็นจอดแต่บัด ข้
เออครบอย่างไรเนี่ย เรื่อง
นี่ตัว
ไป
คือสมมติเราใส่ตองเนี่ย
ก่อสร้าง
เราดู เราก็
จัดหนักมากแล้วก็ เผ็ดมากแต่ว่าก็แซ่บมากนี่ครับแจ่วนั่นเลย กินกับต้มปลา เอาข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับจ้ำลงไปสุดยอดเลยครับ สุดยอดนะเลยนะวันนี้นะกินกัน
เก่งเขา
กินข้าวกันตั้งแต่วันนี้ครับ
วันมาต้มเลยนะ
ผมก็ใส่จนน้ำตาเกือบไหลนะครับวันนี้
เต็มแล้วต้ม ที่ดวงแห้งกัน
ต้มปลากับใส่กันสุดยอดครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะครับ มาเป็นเพื่อนผมทาง Facebook ได้นะครับผมเอาลิงก์ของ Facebook ไว้ใต้คลิปของ YouTube เลยนะครับแล้วก็ไปเข้ามาดูใหม่ก็
เอาขอน้ำมา
ฝากกดติดตามกด Subscribe ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นด้วยนะครับ เข้าต่อกันนะครับ